สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ CK CAR ข่าวสารยานยนต์วันนี้ขอเสนอ Toyota Hilux Revo GR Sport ตัวแรง คู่ต่อสู้ Ranger Raptor หรือจะเป็น Ranger Thunder การเปิดตัว Toyota Hilux Revo ใหม่จะเกิดขึ้นในอีก 1-2 เดือนข้างหน้า และข่าวว่าจะเพิ่มรุ่น GR Sport ให้เลือก เพื่อต่อกรกับ Ford Ranger Raptor หรืออาจจะเป็น Ranger Thunder Hilux GR Sport จากภาพดังกล่าว เสริมชุดแต่งดุดันมากขึ้น รวมทั้งปรับเปลี่ยนล้อใหม่ ตกแต่งภายในห้องโดยสาร คาดว่าอาจจะมีการปรับจูนขุมพลังใหม่ให้แรงขึ้นเช่นกัน แต่น่าเสียดาย ภาพดังกล่าวไม่ค่อยชัด อย่างไรโปรดติดตามภาพเรนเดอร์จากนักออกแบบอิสระเร็วๆนี้ หลังจากที่สื่อรถยนต์คาไกด์ได้เผยข้อมูลว่า Toyota Australia ได้เพิ่มชื่อรุ่น GR Hilux เข้าไป และทำให้เราพอทราบว่า Toyota เตรียมท้าชนกระบะเครื่องยนต์แรงกับ Ford Ranger Raptor คงทราบกันดีว่า GR คือสัญลักษณ์แห่งความแรง Gazoo Racing ของ Toyota ที่มาพร้อมกับการออกแบบอันเป็นเอกลักษณ์ ทั้งนี้ Toyota Australia ออกมาแถลงการว่า การจองชื่อและตราสินค้าเป็นเรื่องปกติภายในบริษัทที่พึงกระทำ เมื่อพิจารณาว่ามีความเป็นไปได้ที่จะผลิตรถยนต์รุ่นดังกล่าว Toyota Hilux GR เป็นอีกคู่ต่อกรอันน่ากลัวสำหรับ Ford Ranger Raptor อย่างไม่ต้องสงสัย สำหรับบ้านเราที่เพิ่งเปิดตัวรุ่นเสริมกล่อง ECU Shop ซึ่งให้กำลัง 200 แรงม้าเพียงเท่านั้น แต่ต้องมาลุ้นว่ามีโอกาสขายในไทยหรือเปล่าสำหรับรุ่น GR เว็บไซต์ Milo Motor ได้เผยแพร่สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นภาพจำลองที่สร้างจากคอมพิวเตอร์สำหรับปรับโฉมช่วงกลางของ Toyota Hilux Revo Minor Change ตามรายงานโดย Car Advice เมื่อเดือนที่แล้ว ตัวแทนจำหน่าย Toyota ในออสเตรเลียได้รับแจ้งว่า พวกเขาจะทำการเปิดตัว Hilux รุ่นใหม่ รุ่นปรับปรุงในเดือนกรกฎาคมนี้ และอีกรายงานหนึ่งของ Car Advice เมื่อเดือนที่แล้ว เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบเทอร์โบ 2.8 ลิตรของ Toyota Hilux ที่ได้รับการปรับปรุงนั้นได้แรงม้าและแรงบิดเพิ่มขึ้นเล็กน้อย อาจจะทะลุ 200 แรงม้าก็เป็นได้ ภาพล่าสุดของ Hilux Revo Minor Change แสดงให้เห็นถึงการออกแบบใหม่ทั้งหมด ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถปิกอัพอเมริกา Tacoma และ Tundra ทั้งด้านหน้า ด้านหลัง รวมทั้งเพิ่ม 3 สีตัวถังใหม่ กระจังหน้าโครเมียม พร้อมไฟหน้าแบบ Bi LED ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว ไฟท้าย LED รูปทรงเลข 3 ทั้งสองข้าง สิ่งที่น่าสนใจใน Revo Minor Change คือกระจังหน้าใหม่ ไฟหน้า Bi LED ใหม่ กันชนหน้าหลังใหม่ ไฟท้ายใหม่ ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วใหม่ ปรับปรุงช่วงล่าง มือเปิดประตูใหม่ บานกระจกใหม่ เครื่องยนต์ดีเซล 2.8 มีการปรับจูนใหม่ให้มีกำลังแรงขึ้น แรงบิดดีขึ้น ประหยัดน้ำมันขึ้น ภายในห้องโดยสารยังไม่มีข้อมูลอะไรออกมา แต่คาดว่าปรับเยอะพอสมควร รอลุ้นรูปทรงกระจังหน้าใหม่ว่าจะออกแบบมาแบบไหน ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเว็บไซต์ข่าวสองอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ